สวัสดีครับ พี่วิน The Progress นะครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่พี่ติวให้หน่อย TGAT2 วันนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วนะ 19 เนาะ EP ที่ 19 แล้วคือแบบหมุนภาพ 3 มิตินั่นเอง คือต้องบอกตรงว่าเราใกล้จะจบมากๆแล้ว รองสุดท้ายของความสามารถทางด้านมิติสัมพันธ์แล้วนะทุกคน ใครดูแบบตอนนี้กำลังดึกๆอยู่เนี่ยเป็นกำลังใจให้หรือว่าดูตอนไหนก็ตามเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ สู้ๆ อีกนิดเดียวใกล้จะจบแล้ว ทีนี้เผื่อใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก เอกสารพี่ลงมาให้ใต้ description แล้วนะ เป็นลิงก์เลย แล้วก็เรามี Open Chat นะทุกคน ใครไม่มีแฟน ใครโสดเนี่ยเหงาเนี่ยอยากมีเพื่อนคุยนะ เข้ามาในกลุ่มนี้ได้เลย เพราะว่าพี่ตอบส่งข้อความแจกข้อสอบอัปเดตข่าวสารทุกวันตลอดเวลา every day เห็นไหมนะมาเจอกันได้ในกลุ่ม Open Chat เลย ทีนี้มาดูเรื่องของการหมุนภาพ 3 มิติกัน คืองี้ข้อสอบการหมุนภาพ 3 มิติเนี่ยคอนเซปต์ง่ายมาก เรียบง่ายสุดๆ คือ รูปฝั่งซ้ายเนี่ย อันเนี้ยนะเขาจะเป็นรูปที่หมุนมาให้ ซึ่งเราต้องเอารูปฝั่งขวาเนี่ยที่หมุนในทิศทางเดียวกัน นั่นเองเนาะสมมุติว่าอ่ะพี่ยกตัวอย่าง รูปสามเหลี่ยมใช่ไหมรูปสามเหลี่ยมตอนแรกเนี่ยหันไปทางนี้ เสร็จปุ๊บมันหันกลับมาทางนี้ หมายความว่าอะไร มันหันกลับมาเนี่ย90 องศาถูกปะเนาะจากตอนแรกมันพลิกด้านเนี้ย มันพลิกกลับมาเป็นด้านนี้แทนมันก็ 90 องศา ทีนี้ถามว่าอ่ะแล้วถ้าเป็นสี่เหลี่ยมล่ะ เป็นสี่เหลี่ยมบางๆอย่างนี้เนาะจึ๊บจะต้องเป็นรูปไหน ตรงนี้หันมาด้านนี้แสดงว่ามันก็ต้องหันกลับไป 90 องศาแบบนี้ด้วยเหมือนกัน อะไร feel เนี้ย คือรูปที่เราจะต้องตอบอ่ะ คือรูปที่มันหมุนในทิศทางเดียวกัน กับรูปแรก โอเคปะดังนั้นอ่ะเผื่องงไม่เป็นไร เดี๋ยวลองมาดูเทคนิคกันก่อนนะ ก่อนจะทำข้อสอบ คืออย่างนี้สำหรับพี่นะ เรื่องนี้มันมีเทคนิคค่อนข้างยาก เพราะว่ารูปมันแตกต่างกันมาก พี่มีให้2เทคนิคก็คือ 1 ใช้มุมเข้าช่วยใช้มุมอย่างเช่นอย่างนี้พี่ใช้เรื่องของมุมคือหมุน 90 องศา ถูกไหมเราก็หมุน 90 องศาเหมือนกัน แต่ว่าทีนี้เนี่ยบางทีอาจจะใช้มุมไม่ได้ ใช้นิ้วลูกจินตนาการต้องใช้นิ้ว ซึ่งอันนี้พี่เป็นเทคนิคที่พี่ใช้จริงเลยนะ ในห้องสอบพี่ใช้นิ้วจริงๆ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูว่าวิธีการใช้นิ้วเนี่ยทำยังไง ซึ่งพี่ว่ามันค่อนข้างง่ายนะ ง่ายกว่าใช้มุมด้วยซ้ำอ่ะเนาะอ่ะลองดูฮะ คืออย่างอันนี้ใช่ปะวิธีที่จะใช้นิ้วเนี่ย คืออย่างนี้นะ รูปแต่ละรูปมันต่างกันแต่ว่า concept เราจะใช้คล้ายๆกันก็คือ มียอดก็ใช้เป็นนิ้วอ่ะ ใช้นิ้วแทนยอดโอเคปะอย่างเช่นรูปนี้ใช่ปะ นี่เดี๋ยวเอาให้ดูชัดๆแกดูโจทย์ไปพร้อมกันด้วยนะรูปนี้เนี่ยตอนแรกอ่ะมันเป็นอย่างนี้ อ่ะมันเหมือนนิ้วโป้งใช่ปะพี่ก็ชูนิ้วโป้งขึ้นมาให้มันเป็นยอด ตรงนี้ ตรงนี้เป็นนิ้วโป้ง ตรงนี้เป็นก้อนนิ้วของพี่ โอเคปะ นี่นะพี่เลยชูนิ้วเข้าหาตัวเองอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกมันหันฝั่งนี้ใช่ปะ มันหันกลับมาจึ๊บ ถูกไหมมันหันกลับมาจึ๊บ90องศา จากตอนแรกฝั่งนี้มันหมุนกลับมาเป็นฝั่งนี้แกเนี่ยถ้าเราทำใช้นิ้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกปะ มันหมุนกลับมา90องศาแสดงว่าเหมือนกันมันจะต้อง อีรูปที่2ที่เราจะต้องตอบเนี่ยมันก็ต้องหมุนไปทิศทางเดียวกันคือจากซ้ายมาขวา90องศาเหมือนกัน นะซึ่งรูปที่2พี่ก็จะแทนเป็น อย่างนี้แล้วกัน เนาะพี่ใช้นิ้วใช้มือ นะจินตนาการว่า ตรงนี้ของพี่เนี่ยนิ้วตรงนี้คือบล็อก1บล็อกที่มันงอกออกมาตาม choice ตามโจทย์นี้เลยนะเสร็จปุ๊บพี่หันเข้าหาตัวเองอย่างนี้ใช่ป่ะอ่ะพลิกกลับไป ถูกไหมจากตอนแรกเนี่ย พี่หันเข้าหาตัวเองไอ้นิ้วโป้งนี่มันต้องชิดข้างในเนาะหมุนเข้ามาแสดงว่ามันต้องเป็นรูปไหน ทำไปพร้อมกับพี่เลยนะ หมุนเข้ามาแสดงว่าจากบล็อกตรงนี้มันต้องเลื่อนมาอยู่ตรงนี้แทนแล้วเพราะมันพลิก90องศาถูกป่ะงั้นก็ตอบ choice ที่4ได้เลย อันนี้ใช้นิ้วนะแต่ถ้าใช้มุมก็ใครเข้าใจเรื่องมุมก็จะไม่ยาก อย่างเช่นอันเนี้ยพี่ยึดมุมนะพี่ยึดด้านนี้ตอนแรกมันหันมาทางนี้ถูกปะทีนี้ต่อมามันหันไปอีกฝั่งหนึ่ง90องศาแสดงว่ามันต้อง หมุนมาทางนี้จากตอนแรกเนี่ยตรงนี้ หมุนมาอีกฝั่งหนึ่งดูก็รู้แล้ว90องศาดังนั้นเหมือนกันพี่ยึดมุมนี้ เนาะมันยื่นออกมาใช่ไหมก็ต้องหมุนมาทางนี้90องศา จากรูปตอนแรกบล็อกมันอยู่อย่างนี้ถ้ามันหมุนบล็อกมันก็ต้องเลื่อนมาอยู่ตรงนี้แทน นั่นเอง ซึ่งก็เหมือนกับ choice ที่4เลย โอเคปะนะมี2เทคนิคจะเลือกใช้เทคนิคไหนก็ได้สุดแล้วแต่เลย อ่ะซึ่งอย่างอันนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันน่าจะมีความยากใช้มุมเนี่ยอาจจะงง นะพี่ก็เลยทำอย่างนี้ ตอนแรกเนี่ย พี่ ใช้มืออย่างนี้แล้วกัน เนาะ นิ้วโป้งเป็น นะพี่ถ้าพี่วาดให้ดูก็คือตรงนี้เป็นนิ้วโป้ง แล้วก็ตรงนี้เป็นนิ้วที่พี่แบมือออกมา นึกภาพออกป่ะซึ่งทีนี้เนี่ยพออันนี้เป็นนิ้วโป้งใช่ป่ะ นิ้วโป้งที่ชี้ขึ้นมานะพี่ทำมืออย่างนี้นะ ชี้ขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยรูป final เนี่ย มันกลายเป็น นิ้วโป้งอ่ะลงมาอยู่อย่างนี้เนาะคือมือกลายเป็นอย่างนี้แทน เนี่ยอยู่ทางฝั่งนี้แทน เนาะซึ่งจริงๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถดูมุมได้เนาะจากตอนแรกขึ้นอย่างนี้ใช่ปะ ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะต้อง ยังไงดีหมุนกลับมาอย่างนี้ แล้วก็พลิกลงมา เนาะ ตอนแรกคือเป็นอย่างนี้ใช่ปะหมุนกลับมาอย่างนี้แล้วก็พลิกลงมา มาเลยได้ออกมาเป็นอย่างนี้ดังนั้นอันนี้เหมือนกันถ้าสมมติว่าพี่ใช้นิ้วเป็นนิ้วชี้กับนิ้วโป้งก็ได้รูปใหม่นะรูปที่2หันกลับมาอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวนะ หันกลับมาอย่างนี้แล้วก็พลิกลงมาหันกลับมาอย่างนี้แล้วก็พลิกลงมาแสดงว่ารูปมันน่าจะต้องเป็นอย่างนี้ เนาะซึ่งก็คือรูปที่2นั่นเอง นะ โอเคป่ะอันนี้ถ้าใช้แบบจินตนาการนะใช้นิ้วนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นมุมใช่ไหมเดี๋ยวพี่ลองวาดให้ดูแล้วกัน คือ ดูรูปภาพอย่างเงี้ยพี่ว่ามันน่าจะต้องพลิกตอนแรกพี่ยึดมุมตรงนี้ก่อนนะ ยึดมุมตรงนี้เสร็จปุ๊บพี่พลิกกลับไป90องศา ดังนั้นรูปที่ได้ออกมามันน่าจะต้องเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะ พี่วาดรูปดีซะด้วย จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อย่างนี้ถูกปะคือพี่พลิกมันขึ้นอ่ะพอพลิกมันขึ้นเสร็จปุ๊บ ถ้ามันจะเป็นรูปนี้ได้เนี่ยมันก็มีแต่ต้อง เอาไอเนี้ย ด้านตรงเนี้ย เนาะพี่ยึดมุมตรงนี้นะ หันกลับมา90องศาเหมือนกัน ดังนั้นสรุปได้ว่าการพลิกรูปนี้เนี่ยคือพลิกตั้ง90องศา1ครั้งแล้วก็พลิกมาทางขวาอีก1ครั้ง ทีนี้ลอง พลิกตั้งอ่ะพี่ยึดมุมก่อนแล้วก็พี่พลิกตั้งแล้วมันจะได้เป็น แบบ นี้ จึ๊บจึ๊บ คือรูปพี่อาจจะไม่ตรงนะ หมายถึงว่าสเกลดูไม่ค่อยตรง ประมาณนี้นะแล้วก็ slope ก็อยู่ตรงนู้น พอพลิกกลับมาเสร็จปุ๊บอ่ะด้านนี้มันต้อง ตอนแรกมันชี้มาทางนี้ถูกป่ะมันต้องชี้กลับมาทางขวา แสดงว่ารูปที่มันจะเป็นไปได้ก็น่าจะต้องเป็นอย่างนี้จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยเละมาก อะไรวะ เป็น slope เป็น slope ใช่ไหมอ่ะ slope ตรงนี้ จึ๊บ ลงมาอะไรอย่างนี้ นะซึ่งก็ตรงกับรูปที่2พอดีแล้ว โอเคป่ะ ใช้วิธีไหนก็ได้จะยึดมุมหรือว่าจะใช้นิ้วก็ได้นะที่สุดแล้วแต่เลยนะจ๊ะ โอ้ my god ทีนี้ข้อที่2พี่ใช้การยึดมุมแล้วกันเพราะว่าดูแล้วไม่น่ายากตอนแรกเนี่ยพี่ยึดมุมก่อน มุมยาวนี้เลยตอนแรกมุมยาวมันหันไปทางนี้ทีนี้อยู่ดีๆมันกลับมาหันทางนี้ เทียบให้ดูชัดๆว่า มันหมุนกลับมา90องศา ถูกไหมก็คือหมุนจากซ้ายเนี่ยมาขวา90องศาดังนั้นเหมือนกันพี่เลยยึดมุมเดียวกันเลยยึดมุมให้มันไปทางเดียวกันกลับมาด้านขวาอย่างนี้ เนาะแสดงว่าแง่งเนี่ยมันต้องหันกลับมาทางนี้แทนแหละ เราก็ดูข้อที่มัน แง่งหันกลับมาทางนี้ นะซึ่งก็คือข้อที่1นั่นเองนะมีข้อเดียวแล้วที่ไอ้แง่งตรงนี้หันกลับมา นั่นเอง เนาะ โอเคไหมพอได้ไหม ลองทำดูเผื่อใครยังไม่ได้ทำลองพอสคลิปแล้วก็ทำดูก่อนก็ได้นะ ข้อที่3คือ ว้าว ดูแล้วเนี่ยอันนี้พี่ใช้ยึดมุมแล้วกัน นะยึดมุมนี้ ดูจากรูปแล้วเขาน่าจะเอามุมนี้เนี่ยจับ แบบพลิกลงเนาะ พลิกลงกลายเป็นอย่างนี้90องศา แล้วก็พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บ พอไอ้มุมสั้นตรงเนี้ยมันชี้ไปทางด้านหน้าอย่างนี้แล้วอะ มันก็จะต้องพลิกกลับมานะ พลิกกลับมานี่ตรงนี้ นะแนวนอนเนี่ย พลิกกลับมาเพื่อให้ไอ้แง่งตรงเนี้ยมันหันกลับมาทางนี้ได้ อ่ะถ้าพี่วาดรูปให้ดู ก็คือมันพลิกลงไปใช่ไหม มันจะกลายเป็น จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  ใช่ป่าวะ เดี๋ยวนะ พลิกกลับไป เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สิ ถ้าพลิกกลับไปมันต้องเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็มีไอ้นี่ขึ้นมา มันจะสุดที่ตรงนี้แล้วก็ยื่นออกไปตรงนี้ โอเคพอยื่นกลับไปเสร็จปุ๊บคือตอนนี้ไอ้แง่งยาวๆเนี่ยมันหันมาทางฝั่งนี้เนาะแต่รูปสุดท้ายมันหันมาทางฝั่งนี้แสดงว่ามันต้องหมุนมา90องศา ก็เลยได้รูปนี้ออกมาเอาง่ายๆก็คือจับตั้งไปทางฝั่ง ขวาด้านหลังเนาะปึ้งแล้วก็หันกลับมา ด้านขวาอีกรอบ เอ้ยเขาไม่เรียกด้านขวาสิด้านซ้ายเนาะอีกรอบหนึ่ง อ่ะเหมือนกันพี่เลยยึดมุมด้านบนพลิกลงมาข้างล่าง ถ้าพลิกลงมาข้างล่างเสร็จแล้วมันก็น่าจะต้องหน้าตาประมาณนี้ มียื่นออกมา ยื่นออกมาเล็กๆตรงนี้แล้วกัน จึ๊บ เนาะแล้วก็ พลิกกลับมาด้านซ้าย แสดงว่ารูปที่ได้ก็น่าจะต้องออกมาประมาณนี้ ตรงนี้เป็น slope แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม คือพี่วาดรูปไม่สวยนะ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วก็จะต้องเป็นรูปที่อันนี้นั่นเองรูปที่3นะจ๊ะ โอเคปะเป็น choice หายแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อัปเดตในเอกสารให้ โอเคไหมพอได้นะ แล้วก็มารองสุดท้ายแล้วสู้ คือเรายึดมุมเหมือนเดิมพี่ยึดมุมนี้แล้วกันเนาะมันชี้ขึ้นด้านบนแสดงว่ามันน่าจะต้องพลิกลงมาข้างล่างอย่างนี้ แล้วก็พอพลิกลงไปเสร็จ ไอ้แง่งตรงนี้มัน เดี๋ยวเราใช้นิ้วก็ได้ อ่ะข้างซ้ายนะ พลิกลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็หมุนไปทางขวาถูกปะก็เลยได้รูปนี้ออกมาดังนั้นเหมือนกัน คืออ่ะพลิกลงมาแล้วก็พลิกขวาอีกรอบกลายเป็นด้านนี้ นะดังนั้นเหมือนกันอันนี้ชี้ขึ้น พลิกลงมา1ครั้งแล้วก็ ไปทางขวา1ครั้ง ดังนั้นน่าจะได้รูป รูปที่4ออกมานั่นเอง โอเคเนาะ แล้วก็ข้อสุดท้ายแล้วข้อที่5ก็ ดูแล้วเนี่ยน่าจะต้อง อ่ะพี่ยึดมุมนี้เหมือนเดิมนะ เสร็จปุ๊บ พลิกลงพอพลิกลง ไอ้แง่งตรงนี้เนี่ยแง่งยาวๆเนี่ยมันจะหันไปทางนี้ถูกปะ ซึ่ง ในรูปจริงเนี่ยแง่งยาวๆตรงนี้มันหันมาอีกฝั่งหนึ่งดังนั้นก็ต้องหมุนไปทางขวา90องศา เห็นปะเท่ากับว่าสรุปแล้วหมุนตั้งขึ้นไปทางข้างหลังแล้วก็หมุนขวาอีกรอบดังนั้นเหมือนกันพี่ยึดเหมือนกันเลยพี่ยึดมุมนี้ นะ ลงไปข้างหลัง1ครั้งแล้วก็มาทางขวา1ครั้ง ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็จะต้องเป็นข้อ5นั่นเองจ้ะ จบแล้วนะอันนี้สำหรับเรื่องของแบบหมุนภาพ3มิติเราจะเหลือแค่ part สุดท้ายแล้วทุกคนก็คือ part แบบประกอบภาพ โอเคนะ ใกล้แล้ว จบTGAT2เอ้ย จะจบ part ของความสามารถทางด้านมิติสัมพันธ์แล้วนะ สู้ๆและเจอกัน EP ต่อไปจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า